สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องขอยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง อ่าคือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เดินทาง ออกไปหาบ้านห้วยพระเนาะก็คือมื้อนี้ ทางบ่าวลีเพิ่นก็จะได้ไปมอบบ้านให้กับ น้องเออเนาะก็ที่ว่าสร้างเพิ่นนั่นก็ได้พัวพันมาทางบ่าวลีเนาะ ว่าบ้านน้องเออนั่นสำเร็จแล้วเนาะแล้ว ฉะนั้นมื้อนี้ ทางบ่าวลีก็ได้ชวนเราเมื่อเนาะ เมื่ออัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า บ้านของเพิ่นสร้างสำเร็จแล้วมันสิสวยงามส่ำใดเนาะส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นจั่งใดเราก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอาเดินทางกันเลย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าบ้านของไอ้เออเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพื่อนก็อยู่ในเพิ่นเดี๋ยวนี้เราก็จะได้ แบกข้าวสารไปเนาะเพราะว่าเบาลี่เพิ่นเนี่ยเอาข้าวสารมาให้ ทางน้องเออเพิ่นเป่าหนึ่ง นี่บ่าวอ้วนก็จะได้แบกเข้าไปให้เพิ่นเนาะ นี่ นั่นรถมานี่คาบ่นี่แหละพี่น้อง ตังแฮ ตังแฮมาคานี่แหละ เอ้ย โอ้ยทางมัน บ่มีทางนะพี่น้อง ตัวนี้หลังบ้านเด้อพี่น้อง หน้าบ้านอยู่ทางนั้นตัวนี้เป็นหลังบ้านเนาะ เออ ปะไว้ใน ไปทางใด
เขาวันแบกข้าวสารมา
อ๋อ ป้าเนี่ย
ถ้าเพิ่ง
ปูซาดก่อนน่ะ
เอาปูกันก็เดียวเนาะ
เอาไว้นอกก่อนเนาะ
สารก็ใส่
ป้ามันนี่ก่อนนะ
ไปกันหน่อย
เนาะ
อ้าว
ก็คือพี่น้องเนาะเฮาก็ได้เอาซาดมาเอาซาดแล้วก็ เอาเข้าไม้เพิ่นเนาะนี่น้องเออเพิ่นก็กำลังสิกวาดอนามัย ในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีน้องเออ
เปลี่ยนที่อยู่ที่นอนให้เด้อ
กวาดเฮือนบ่เนาะ
บาดไม้เนาะ
อ่า <laughs> เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี้เนาะอันนี้น่ะ
เจ้า
เออน้องเออเพิ่นใส่เมื่อวานนี้แล้วแล้วเนาะ แล้วนี่ก็ทางน้องเออเพิ่นก็จะได้กวาดนี่กวาดขี้เหงื่อออก เป็นเศษไม้เศษหยังนี่ออกมาแล้วก็จะได้เอาซาดเป็นปูพี่น้อง นี่ ละเอียดดีอยู่พี่น้อง นี่เขาก็จะได้เริ่มที่ว่า เอาซาดปูเนาะใน ตัวนั้นนี่ก็เจ้าก็ได้ตอกใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ตอกใส่ที่มื้อนั้นเฮามาก็ยัง ยังเป็นหูอยู่เนาะเพราะว่ามื้อ นี่เขาเจ้าก็ได้เอาไม้ตอกใส่ แล้วสำเร็จเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยเนาะสำหรับเพื่อนของน้องเออเพิ่นเนาะ โอ้งามหลายพี่น้อง นี่ ตัวนี้เขาก็หาเจาะไม้พี่น้องปองเป็นปองเงียบเนาะ นี่ ตอนนั้นมาบ่มีปองเงียบเขาเจ้าก็เลยเจาะบ่ได้เฮ็ดปองเงียบเนาะ ออกมาที่นี่โอ้คักหลายพอดีแม่นงามหลายเลยพี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวนี้ก็คือ ทางแม่น้องอาทิตย์ กับน้องเออเพิ่นก็กำลังจะเตรียมที่ว่าเป็น ปูซัดเนาะ นี่ ตัวก่อนนะก็คือสาวเจียม สาวเจียมบ้านนาเนาะ เพิ่นก็กำลังไปซอยแม่น้องอาทิตย์นั่นไปปูซัด เอาไม้มาใส่เดี๋ยวใส่ในมันนั่น
แต่ตอนนี้ก็ทาง
เอาไปที่
อ่าเกียบเนาะกับแม่น้องอาทิตย์เนาะแล้วก็เออกำลังปลูกผัก
อยู่เด้อสามไหมเด้อ
สัตว์นี่ก็งามๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นลวดลายเลยอย่างดี
งามขนาดเลยพี่น้อง
ตัด
ข้าวเดี๋ยวดีๆก่อนดึงงานเข้าก่อนเลยเออ ดึงไป ดึงจำพาดึงจำพาเลย เอาจำ เสร็จเลย นี่จะตัดอ่ะ
ตัดให้มันเข้าห้องสอบ
ตัวนี้เราก็จะได้ตัดเนาะพี่น้องเนาะตัดให้มันเข้าพอดีให้มันเข้าหอมเสา
น้อยโพด
ถ้าเราบ่ตัดเนี่ยมันบ่เข้าเสมอเนาะพี่น้อง
ถึงแล้ว แม่พี่น้องเพิ่นเป็น
ก็เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ ก็ได้ปูสัตว์ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้งามหลายพี่น้องสัตว์ นี่ งามหลายเลยเนาะ นี่พี่น้อง ตัวห้องทางนี้เขาเจ้าจะคั่นเป็นห้องนอนเนาะนี่ จะคั่นไปตามเสานี่แหละพี่น้อง
ที่ว่างเลย
อันนั้นก็คือเป่าเข้า ที่บาวลีเพิ่น
เอง
นำออกมามอบให้กับน้องเอ๋อเพิ่น
มาหน่อยก็ต้องไปหามัน
หนึ่งกระสอบพี่น้องเนาะนี่
ดื้อกว่าเกือบ
ตัวบ้านเพิ่นก็โอ้คักดีพี่น้องโอ้งามหลาย ตามที่บ่าวอ้วนสังเกตเนาะก็คือบ่าวลีเพิ่นได้ไป เฮ็ดเรือนแต่ละหลังเนาะหลังนี้ก็จัง สมบูรณ์แบบกว่าแต่ละหลังพี่น้อง มันก็จะแน่นหนาพอสมควรเนาะพี่น้องนี่ เฮ็ดทุกๆหลังผ่านมานี่หลังนี่งามกว่าหมู่เลยพี่น้อง ตัวเบื้องนี้ก็จะเป็น เรือนครัวบ่อนที่อยู่ครัวกินนะ ละเอียดพี่น้องนี่ งามเลย นี่เขาเจ้าก็จะได้สาน เฮ็ดหลายคัดเพราะว่ามันเฮาดังไฟมันมีควันไฟเนาะมันออกไปเนี่ยเขาเจ้าจะเฮ็ด สานคั่นเฮ็ดเป็นระบาย ควันระบายลมออกไปพี่น้องเนาะ จะแนบอย่างละเอียดเลย ไป
มาแบบนี้ผมก็สบายดีอ้อไปมาหา
เขาเจ้า เขาเจ้าจะได้แนบอย่างละเอียดเนาะ นี่ มาอ้วนก็สิ อัปเดตรอบๆบ้านให้ท่านผู้ชมเบิ่งตืม อีกเทื่อนึงเนาะ นี่พี่น้อง ถือว่าละเอียดเลยพี่น้องนี่งามหลายเนาะนี่ เพิ่นจะได้ตอกใส่ไม้นะ นี่งามดีขนาดพี่น้องเนาะโอ้เฮือนของเพิ่นเนาะเออ คักหลายเนาะ อ่า
เนาะตอนนี้เฮาก็ได้มาอยู่ทางนายสร้างเนาะมีสามคนสี่คนเนาะ
นี่
ผู้ผู้ทำอิฐอัน
อันนี้ก็เป็นที่ว่า
มาช่วยเฮาตั้งแต่ตอนปลูกเสาปลูกหยังเนาะขึ้นโครงหลังคา
เบาลี เบาลีก็จะได้
อ่าผู้นั้นเฮาจ่ายไป
มอบเงินให้กับที่ว่า
ราว เจ็ดเจ็ดแสนเนาะ
สร้างเพิ่นมาช่วยทางไอ้เออเพิ่นเนาะนี่
แล้วก็ แต่ว่าเฮาจ่ายเป็นลายมือเนาะอันนั้นบ่บ่แม่นการรับเหมาจ่ายเป็นลายมือเท่านั้น
นี่นะ
แล้วก็พอดีล้านหนึงเนาะ
นี่คือ
อ้าว
นับเบิ่งดูฮอดแล้ว
ลองนับเบิ่ง
เหลือแล้วมาทางนี้
ได้ละ
ครบบ่
แล้วก็อันส่วนผู้เฒ่าอันนั้นเจ้าจ้างเนาะเจ้าจ้างจ้างซอมาเฮ็ดหลังคาเนาะ
บ่ยอก บ่ยอกสร้างเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้รับเหมาก็คือมีสองคนมีอันน่ะอ้ายพายแล้วก็อ้ายเชียงลาเนาะ
ก็คือพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าบาวลีเพิ่นได้ มอบเงินให้กับ
ป้าเขา
ผู้ ที่ว่ามาช่วยเหลือ ช่วยเฮ็ดเรือนของอ้ายเออเพิ่นเนาะตอนนี้ ทางบาวลีเพิ่นก็กำลังจะมามอบ มอบข้าวสาร แล้วก็ มอบเรือน ให้กับทางน้องเออเพิ่นเนาะว่าก็บาวลีก็สิได้ บรรยายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ใจบุญ เนาะที่มีน้ำใจศรัทธาว่ามีท่านใดแด่เนาะที่ว่า เพิ่นให้การช่วยเหลือทางครอบครัวอ้ายเออในครั้งนี้เนาะทางนี้ก็บ่าวอ้วนก็สิได้วางให้ทางบาวลีนี่เป็นผู้อธิบายเนาะ
ใจ
นี่แจกขนมเด็กน้อย ถ้าเด็กน้อยเขาเจ้ามาหลายเนาะ ก็เลย
โอเคเนาะก็ซั่นเฮา
อืม
ไอ้เออดีใจบ่ได้เรื่องน่ะ
โอ้ยไปยุ่งนี่กินขนมโอ้โห
ดีใจแล้ว
เจ็บ ไม่เต้นห้องไปยุ่งขนมอันเด้อไปเอาขนมมาเด้อ
เดี๋ยวอยากขนมเต้านะจังหน่อยมาเนาะ
ใจ ใจใจนะใจ เออ ยัง
<coughs>
อ่านั่นนี่เออมื้อนี้อัน เราจะมา อ่า อ่านรายชื่อคือเนาะสำหรับผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่า อ่าส่งเงินมาสร้างเงินให้เฮานะเนาะ กาเนาะไอเออไอเที่ยงอันน่ะทำนี้ทำนี้นี่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาเนาะแล้วก็เฮาก็ซื้อเป็นสังกะสีไม้เหลี่ยม แล้วก็มีปูนมีเสาเนาะเฮาซื้อมาแล้วก็มีเหล็กมีหยังครบชุดเนาะซื้อมาตอนทำนี้นั่นก็คือผู้ใหญ่ใจบุญที่ส่งเงินมาตอนทำนี้นั่นก็มีอยู่หนึ่งก็คือแม่สุมาลีเพิ่นฝากมาเก้าร้อยดอล แล้วก็สองก็คือเอื้อยกองขันหนึ่งร้อยดอลแล้วก็แม่พัทยา อ่าสามร้อยดอลแล้วก็มีพี่ฝนทางประเทศไทย สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีทางอ่าพี่การประเทศไทยเนาะ สองพัน บาท แล้วก็มีแม่ทางประเทศไทยอีกเพิ่นฝากมา หนึ่งพัน บาทแล้วก็มีแม่บาทเย็นอ่าห้าร้อยบาทเนาะเฮาซื้อมาในซุนั้นก็มีข้าวสารข้าวหยังครบชุดเนาะ ถือว่าหมดเงินบนนี้เนาะเฮาซื้อมาเฮาบ่มีเงินจ้างสร้างเนาะตอนทำนี้ <laughs> แล้วก็ ต่อมาเนาะก็เฮาลงมือสร้างเรือนมาเนาะ แล้วบัดนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสมทบมาเรื่อยๆทุกมื้อทุกมื้อเนาะ ก็จะมีทางแม่สุมาลีอ่าแม่สุมา อ่าแม่สุรินทร์เนาะขอโทษเนาะแม่สุรินทร์อยู่ทางสมุทรสาครเพิ่นฝากมานี่ห้าร้อยบาท แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจผู้ใหญ่ใจบุญเนาะทางประเทศไทยเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามนี่ เพิ่นฝากมา สามพัน บาท แล้วก็มีทางแม่พรจังหวัดเพชรบูรณ์แปดร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็มีพี่เดือนจากประเทศไทย สามพัน บาท แล้วก็มีอ่าวิรพงษ์บุญลี อ่าเป็นลูกชายของแม่สุขวิไสเพิ่นจัดวันเกิดแต่โดนแล้วแต่ว่าเฮาเอามานี่เนาะก็ สี่พัน บาทนะนี่เนาะ แล้วก็เงินที่เหลือจากที่ที่แล้วเนาะพอสุดที่เราซื้อเสาซื้อหยังมาเงินเหลืออยู่ อ่าเท่าไหร่ เก้าแสนเจ็ดสิบพัน เนาะแล้วก็มาบวกกับอันผู้ใหญ่ใจบุญที่สมทบมาเรื่อยๆหั่น ก็ รวมเป็นหกล้านกับเก้าสิบห้าล้านกีบเนาะแล้วก็เอามาเบิ่งรายจ่ายของเราแต่ละมื้อเนาะแบบว่าเราซื้อมานี่ ก็จะมีซื้ออาหารการกินมาให้ห้าแสนกีบเนาะเราซื้อมามีปลาดุกมีซี้นมีหยังเนาะ ห้าแสน แล้วก็ ให้เจ้าไว้แห่ตัวแด่กับซื้อข้าวสารมื้อนั้นเนาะสองแสนกีบเนาะเอาให้เนาะ แล้วก็มีทั้ง ซื้อเล็กหมวกมาอีกห้ากับเนาะ
โอเคพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าบาลีเพิ่นก็ได้มอบ เฮือนแล้วก็เป็น ข้าวสารให้กับน้องเออแล้วเนาะในบ่อ้วนก็สิเข้ามาแสดงความดีใจกับเพิ่นเนาะ เอาใส่ไมค์นี่ โอเค เออ สบายดีเนาะสบายดีตึม
สบายดี
สบายดีน้อย สบายดี สบายดีเนาะ เออ เป็นอะไรดีใจบ่ได้เฮือนใหม่
ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วเนาะมีเฮือนอยู่มีเฮือนให้ลูกอยู่เนาะ
เจ้า
เอ่อคือเอาลูกน้องคือว่ายังผู้หนึงไปไส
อันไปเก็บแขนยาง
แม่นแม่นลูกกกเนาะมันชื่อชื่อหยังเราได้ลืมแล้ว
เจ้า นางแวด
นางแวดเออ
เจ้า
ชื่อแวดเนาะ
เจ้า
อันนี้เป็นลูกผู้ที่สองเนาะ
เจ้า
อ่าน้อย ผมยาวแท้ บ่บ่เข้าโรงเรียนแท้เต้เข้าละ
อยู่บ้านเก่ามันเข้าฮอด ได้
อืม
ข้อสองเลยเขาฮอด
มามามาพี่ก็สิเข้าเต้บ่เข้าอ่ะ
มาฮอดที่บ่ได้เข้า
เออปีนี้ก็สิเข้าเต้บ่เข้าอ่ะ
ทีนี้ก็จะเข้าให้เขาเข้า
เข้าเออเข้าตัดผมเด้อน้อยเด้อ เสื้อส่งเสื้อนักเรียนได้แล้วเนาะ
ยัง
ส่งเสื้อที่ว่านุ่งเข้าโรงเรียนน่ะได้แล้วเต้
ยังบ่ได้เด้
บ่ได้เด้อเนาะเออ คือว่าเบาลีมามอบไว้ที่แล้วบ่มาบ่แม่นเด้อเนาะ
บ่แม่น
เข้าเรียนตัดผมเด้อน้อยเด้อ อืม ก็ถือว่าสำเร็จเนาะเฮือนเนาะ
เจ้า
แต่มื้อนี้ก็เบาลีเพิ่นก็ได้มามอบเป็นเฮือน ให้กับน้องเนาะก็คือ มีหลายๆท่านเนาะที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ให้การช่วยเหลือในการเฮ็ดเฮือน สร้างเฮือนของน้องมาเนาะ
เจ้า
ก็ทางเบาลีเพิ่นก็ได้อธิบายให้ทางน้อง ให้ฟังเบิดเนาะว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ท่านใดชื่อหยังและอยู่ไสเนาะเพิ่นก็อธิบายให้น้องฟังเบิดแล้วเนาะ
เจ้า
หลังจากที่ว่าได้เฮือนนี่แล้วต่อไปแล้วน้องสิเฮ็ดหยัง
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
เจ้า
เออ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ
เจ้า
อืม
พาลูก
ล่ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
หลังจากที่ว่า ได้เฮือนนี่แล้วก็ ต่อไปก็ให้รักสมรักษาเอาเด้อ
เจ้า
เฮารักษาอนามัยมันตลอดเพราะว่าเฮารักษาได้ก็เป็นเฮือนของเฮาเลย
เจ้า
ขอบเขตแดนดินของเฮาก็คือว่า มื้อนั้นที่อ้ายได้มาน้องๆก็ว่าสิตัดไม้มาล้อมรั้วแหละตัดไม้มาล้อมรั้วดีๆแล้วตัวที่หน้าบ้านนั้นเฮาก็
เจ้า
ล้อมรั้วแล้วเฮาก็ เสียหญ้าออกปลูกแล้วมื้อหน้าอ้ายสิเอาแกนผักกาดแกนมะถั่วมาให้ปลูก
เจ้าเจ้า
นะแกนผักกาดแกนมะถั่วแกนสาลี
เจ้า
มาให้น้องปลูก
เจ้า
เป็นผักกาดเป็นหอมแม่นหยังนะเฮาคั่วคั่วกินเฮากินยามมื้อเช้ามื้อแลงก็ได้
เจ้า
นะ
เจ้า
ต่อไปก็ให้น้องนี่ส่วน ลูกส่วนเมียนี่รักษาเอาเฮือนน่ะ แล้วเขาเขาให้ปีนี้ งามอยู่
งามเนาะ
งาม
แต่งามมันมีผู้เสียหญ้าเนาะได้มาเฮ็ดเวียก
บ่ บ่มีผู้เสียหญ้า เออก็คือเฮาได้วาง เสียหญ้าให้แล้วมาเฮ็ดเฮือนกันเนาะเดี๋ยวนี้แล้วเฮือนก็สิได้ไป
เจ้า
เสียหญ้าให้เนาะ
เจ้า
เอาบ่ออกเทื่อเขาบ่ออกห่วงเทื่อ
ออกแล้ว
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 เป็นมักเดีย
ก็ดี
บ่มีต้นนกกินอ่ะ
มีหนูน่ะ
มีหนู
มีนกแด่
โอ้จะได้ไปเฝ้าได้เนาะ
เผา เผาบ่ได้กินแหละ
เอา เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเจ้าเดียวเต้เฮ็ดหลายคนโฮมกันเต้
เฮาเฮ็ดเจ้าเดียวสิ
เฮ็ดเจ้าเดียวบ่อนเดียวเลย
เจ้า
อ้าว โอ้เฮ็ดเจ้าเดียวบ่อนเดียวนี่ตนูลายนกลายเด้คันเฮ็ดมีหลายคนเฮ็ดนำกันเฮ็ดหลายๆกว้างๆนี่ก็แต่แฮง
เฮ็ดผู้เดียวหั่น
เออเฮ็ดบ่อนเดียวเจ้าเดียวอยู่เลยเนาะ
เจ้า
อืม
เฮ็ดกว้างโอ้นเสียยามบ่ทัน
อืมเสียหญ้าบ่ทันเนาะอืม
ได้มาเฮ็ด ได้มาเฮ็ดเรือนเออ เมียเสียผู้เดียวบ่แพ้
ดีใจเนาะ
เจ้า
อ่าคันดีใจก็ขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้
ขอบใจหลายๆเด้อ
อ่าน้องเออเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ได้ มองเห็นที่ว่า เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะที่ว่าเพิ่นก็
เจ้า
บ่มีทุนจะว่าจะสร้าง เรือนเฮ็ดเรือนเนาะ ดีใจขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแน่เนาะ <laughs> ตื่น ตื่นเต้นแล้วเนาะที่ว่าเพิ่นก็ได้เรือนใหม่ตอนนี้ไปเพิ่นก็ สิได้อยู่เรือนใหม่ อย่างสมบูรณ์แล้วเนาะเดี๋ยวนี้ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยถ้าแต่มื้อจะมาอยู่เนาะมื้อนี้ก็สิมาอยู่แล้วเต้
อยู่มื้อนี้แหล้ว
อยู่มื้อนี้เลย
เจ้า
อ้าวสิได้ขึ้นเรือนใหม่แล้วเนาะ
เจ้า
<laughs> สิได้เอาเครื่องมาอยู่เรือนใหม่แล้ววันนี้เนาะ
อยู่เรือนอยู่เรือนเพิ่นนี่มันลำบากเพิ่น
เอาเด้อ เอออยู่เรือนเพิ่นลำบากใจเนาะ
เจ้า
อยู่เรือนโตสบายใจเนาะ
เจ้า
อืมๆๆเอาคันบ่ซั้นละอาจสิได้ขอตัวลากลับก่อนเด้อจะได้ก็ให้น้องนี่รักสมรักษาเอา
เจ้า เจ้าเจ้า
ขึ้นเรือนใหม่ใส่เรือนงามก็ให้อยู่ดีมีแรง ตอนนี้มื้อหน้าก็ให้ตั้งมกตั้งใจเฮ็ดเวียก
เจ้าเจ้า
เด้อ เอาสิได้กลับก่อน
ครับดีสบายดี
โชคดีมื้อหน้าสิมายามใหม่เด้อ
เจ้าเจ้า
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้มามอบ เรือนให้กับอ้ายเออเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือได้สร้างสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ก็เรือนหลังนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบอยู่พ่อแม่พี่น้องก็แน่นหนาพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางน้องเออเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะที่ว่าได้อยู่เรือนใหม่เนาะเพิ่นก็ว่าอยู่นำเพิ่นนี่มันลำบากใจเนาะอยู่เรือนตัวเองนี่มันสบายใจก็คือ <laughs> ก็สิสบายใจแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่อ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสเฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญ หมดทุกๆท่านที่ให้การช่วยเหลือในการสร้างบ้านน้องเอ๋อในครั้งนี้เนาะบ่อ้วนก็สิขออวยพรใส่ให้ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านจงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินทองไหลมาเทมาเนาะสาธุเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่อ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง